มาซ่อมเครื่องซักผ้านะ อาการของมันก็คือ กด ซัก ไฟทุกอย่างติดหมดเลย เครื่องก็หมุนด้วย แต่เดี๋ยวคอยดู ที่จริงจังหวะนี้มันควรจะน้ำไหลนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีน้ำไหล เวลาก็เดินไปเรื่อยๆนะ เหมือนเครื่องมันเข้าใจว่าน้ำกำลังไหลอยู่อะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาตรงวาล์วที่อยู่ข้างหลังนะ ขั้นแรกเอาตรงนี้ออกก่อนนะ มันโดยมันมีน็อตสองที่นะ มีน็อตสองที่ มีด้านหลังตรงนี้กับตรงนี้ ก็ต้องแกะไออันนี้ออกก่อน
ถอดปลั๊กก่อนไหม
เดี๋ยว <laughs> ไฟช็อต ถ้าปิดเครื่องก็ยังไม่ปิดเลย ตาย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  อ่ะ ถอดปลั๊กก่อนเดี๋ยวไฟช็อต เกือบคิด ก็หมุนตรงข้อต่อน้ำเข้าตรงนี้นะ แล้วก็ถอดไขน็อตมันออก ก็จะมีน็อตสองตัวนะ ตัวนี้ด้วย อย่าให้เห็นหน้าได้ไหมอ่ะ ถ่ายมาที่เนี่ย ซ่อมอยู่เนี่ย ไม่เน้นหน้า เน้นทำงาน ทีนี้ก็ดันขึ้นแบบนี้เลย ดันขึ้นนะ เปิดฝานิดนึง เปิดฝานิดนึง แล้วก็ดันแกะขึ้น เปิดนี้ แล้วก็แกะขึ้น อู้
อืม
หักไหม ไม่หัก <laughs> เราก็จะเห็นตัวนี้ของมันซึ่งคาดว่าตัวนี้แหละเป็นตัวที่มันเสียนะ มันไม่ปล่อยน้ำเข้า เราก็ถอดขั้วสายไฟออกก่อน สองฝั่ง
มีความกรีดนิ้ว
แล้วก็ดึงมันออก นี้ อันนี้เป็นตัวใหม่นะ เป็นตัวใหม่ก็สั่งมาจาก Shopee เราดูเลขให้มันรุ่นเดียวกัน ตัวเลขตรงรุ่นเนี่ยมันตรงกันก็เลยคิดว่ามันน่าจะใช่แล้วแหละ เพราะมันตรงกันทุกอย่างเลยนะ เราก็เอาอันใหม่ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูว่าจะใช้ได้ไหมนะ ลองดูเลย ก็ใส่เหมือนเมื่อกี้เลย ใส่เหมือนตอนแกะ ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็เสียบ อึ๊บ อึ๊บ ทีนี้ก็ต่อสายน้ำเข้า ให้สายน้ำเข้า แล้วเดี๋ยวเรายังไม่ปิดฝาก่อน <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้ เดี๋ยวต้องเปิดฝาใหม่อีก ลองดูนะ เสียบปลั๊ก มาดูกัน ลุ้นนะเนี่ย สั่งมา อุตส่าห์สั่งมา ถ้าไม่ใช่นี่ก็คงต้องเรียกช่างแล้วแหละ ลองดู
เธอถ้าได้ฮาเลยอะ
วิลุ้นจังอะ
โคตรลุ้นเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ซ่อมเองซ่อมเครื่องซักผ้าเองในงบ 155 บาท
เจ๋งไปเลยได้เฉยอ่ะ
155 บาทอุ้ยโคตรดีอะ ไม่ต้องเรียกช่างไม่ต้องยกไปร้านซ่อม <laughs> ถ้าเกิดใครเจอปัญหานี้นะก็คือหน้าแผงหน้าปัดตรงนี้ทำงานหมดเลยแล้วมันเหมือนกับว่า มันเป็นขั้นตอนของน้ำไหลแต่น้ำมันไม่ไหลนะก็สันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นตัววาล์วปล่อยน้ำตัวนี้นะสั่งมาได้ดูเลขรุ่นอะไรเงี้ยมันก็จะมีหมดแหละใน Shopee อ่ะนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่อยู่บ้านแล้วก็ชอบซ่อมอะไรเองนะวันนี้พอแค่นี้ก่อนสำเร็จแล้วบ๊ายบาย